เราเชื่อหรือเปล่าว่าความเกรงใจ หรือความใจดีที่เราถูกสอนกันมานั้น บางครั้งมันกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด ที่เปิดทางให้คนอื่นเข้ามาขยี้ชีวิตคุณซ้ำๆซากๆ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมและจะพลิกเกมยังไง ต้องฟังเรื่องนี้ให้จบ เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ ไม่ได้สอนให้คุณ กลายเป็นคนใจร้ายหรือเห็นแก่ตัว พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือจะมอบอาวุธทางปัญญา ให้คุณรู้เท่าทันเหลี่ยมคูของคนที่จ้องจะเอาเปรียบ นี่คือบทเรียนจากเงามืดของผู้ชนะ ที่คนดีทุกคนต้องรู้ไว้เพื่อปกป้องตัวเอง และใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาดและแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ ลองจินตนาการตามว่าชีวิตคนเรามันก็เหมือนสนามแข่งขนาดใหญ่ มีทั้งคนที่เล่นตามกติกาอย่างซื่อสัตย์ และก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เราขอเรียกว่าผู้คุมเกม คนกลุ่มนี้มองทุกอย่างเป็นการต่อสู้ ที่ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ พวกเขามองคนอื่นเป็นเพียงเครื่องมือ หรือหมากตัวหนึ่งในกระดานเกมของตัวเองเท่านั้น เป้าหมายของเขามีอย่างเดียวคือชัยชนะและผลประโยชน์ส่วนตน น่าเศร้าที่คนดีๆหลายคน มักตกเป็นเหยื่อของผู้คุมเกมเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะเราโง่เขลาหรืออ่อนแอกว่า แต่เป็นเพราะเรามักมีจุดอ่อนบางอย่างที่ผู้คุมเกมมองเห็น และใช้มันเป็นช่องทางเข้ามาควบคุม หรือเอาเปรียบเรานั่นเอง วันนี้เราจะมาเปิดโปงจุดอ่อนเหล่านั้นกันทีละข้อ พร้อมวิธีรับมือเพื่อให้คุณไม่ตกเป็นสนามอารมณ์ของใครอีกต่อไป จุดอ่อนแรกที่คนดีมักจะมี และผู้คุมเกมโปรดปรานมาก นั่นคือความเกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ วัฒนธรรมไทยเรามักสอนให้เกรงอกเกรงใจผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่มันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ ระหว่างความเกรงใจกับการปล่อยให้คนอื่นล้ำเส้น ผู้คุมเกมเก่งมากในการใช้ประโยชน์จากความเกรงใจนี้ ลองนึกภาพตามเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เดินหน้าเศร้ามาหาคุณ บอกว่างานเขาล้นมือ ช่วยทำส่วนนี้ให้หน่อยได้ไหม ด้วยความใจดีและความเกรงใจ คุณก็ตอบตกลงไป ทั้งที่งานของตัวเองก็เยอะจนแทบจะกองท่วมหัวอยู่แล้ว ครั้งแรกผ่านไป ครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็ตามมา จนกลายเป็นว่างานของเขากลายเป็นความรับผิดชอบของคุณไปโดยปริยาย นี่แหละผลของความเกรงใจที่ไม่ถูกที่ถูกทาง ผู้คุมเกมเห็นแล้วว่าคุณไม่กล้าปฏิเสธ เขาก็จะยิ่งได้ใจ โยนภาระมาให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายที่มักจะมาขอยืมเงิน อ้างเหตุผลร้อยแปด พอเราให้ยืมครั้งแรกด้วยความสงสาร ครั้งต่อไปก็มักจะตามมา แถมบางทีทวงคืนก็ยากเย็นแสนเข็ญ เพราะติดที่คำว่าเกรงใจ กลัวจะเสียน้ำใจกัน ผู้คุมเกมรู้ดีว่าคนดีๆอย่างเรา มักจะแคร์ความรู้สึกคนอื่น มากกว่าความเดือดร้อนของตัวเองเสียอีก จุดอ่อนถัดมาคือการเปิดไพ่หมดหน้าตัก หรือการเป็นคนจริงใจเกินไป คนดีมักจะซื่อสัตย์เปิดเผย ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้น คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น รู้สึกอย่างไรก็แสดงออกไปตามตรง ซึ่งในโลกอุดมคติมันคือคุณธรรมที่น่ายกย่อง แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยผู้คุมเกม การเปิดเผยข้อมูลของตัวเองมากเกินไป ก็เหมือนกับการยื่นดาบให้ศัตรู ลองนึกถึงกฎข้อที่ สี่ จากตำรากฎแห่งอำนาจอันเลื่องชื่อ Thirty-eight Laws of Power ที่บอกว่า จงพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นเสมอ ผู้คุมเกมเชี่ยวชาญกฎข้อนี้มาก พวกเขาจะเงียบสังเกต และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณให้ได้มากที่สุด ในขณะที่คุณเล่าเรื่องราวชีวิต ความฝัน หรือแม้แต่ปัญหาให้เขาฟัง เขากำลังวิเคราะห์หาจุดแข็ง จุดอ่อนของคุณ เพื่อหาทางควบคุม หรือใช้ประโยชน์จากคุณในอนาคต จำไว้ความจริงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องใช้ให้ถูกคน ไม่ใช่ทุกคนที่ปรารถนาดีกับเราอย่างแท้จริง จุดอ่อนที่ สาม คือความเชื่อใจคนง่ายเกินเบอร์ ผู้คุมเกมหลายคนมีวาทศิลป์เป็นเลิศ พูดจาอ่อนหวาน แสดงท่าทีเป็นมิตร ห่วงใย จนคุณตายใจได้ง่ายๆ พวกเขารู้ว่าคนดีมักจะมองโลกในแง่ดี และพร้อมจะให้โอกาสคนอื่นเสมอ กฎข้อที่ สิบสี่ จาก The forty-eight Laws of Power เตือนไว้ว่า จงทำตัวเป็นเพื่อนแต่ทำงานอย่างสายลับ ผู้คุมเกมอาจเข้ามาในชีวิตคุณในคราบของเพื่อนใหม่ที่แสนดี คนที่คอยรับฟัง ให้คำปรึกษา หรือเสนอความช่วยเหลือต่างๆ นานา จนคุณรู้สึกสนิทใจ และไว้วางใจอย่างรวดเร็ว แต่เบื้องหลังหน้ากากความเป็นมิตรนั้น เขาอาจกำลังสอดแนม เก็บข้อมูล หรือวางแผนบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นก่อนจะเชื่อใจใครสนิทใจ ลองใช้เวลาสังเกตพฤติกรรม และการกระทำของเขาให้นานอีกสักหน่อย ดูว่าคำพูดกับการกระทำของเขามันสอดคล้องกันจริง ๆ หรือเปล่า มาต่อกันที่จุดอ่อนที่ สี่ ซึ่งก็คือความต้องการเป็นที่ยอมรับอย่างแรงกล้า หรือที่บางคนเรียกว่าการโหยหาการยอมรับจากคนอื่น นั่นเอง มนุษย์เป็นสัตว์สังคม การเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเป็นสิ่งสำคัญ แต่สำหรับคนดีบางคน ความต้องการนี้อาจจะสูงเป็นพิเศษ จนกลายเป็นจุดอ่อนให้ผู้คุมเกมใช้ประโยชน์ ผู้คุมเกมที่ฉลาดจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้คำชม เมื่อไหร่ควรงดเว้น หรือแม้กระทั่งเมื่อไหร่ควรตำหนิเล็กน้อย เพื่อควบคุมพฤติกรรมของคุณ พวกเขาอาจจะชมคุณเวลาที่คุณทำตามความต้องการของเขา และอาจจะทำเฉยเมยหรือแสดงความผิดหวังเล็กน้อย เมื่อคุณเริ่มขัดขืนหรือไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง นานวันเข้า คุณอาจจะเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อให้ได้รับการยอมรับหรือคำชมจากเขา โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกควบคุมอยู่เบื้องหลัง จุดอ่อนที่ ห้า การมองข้ามสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆ หลายครั้งที่สัญชาตญาณของเรามันร้องเตือน เวลามีใครบางคนทำอะไรแปลกๆ หรือพูดอะไรที่ไม่ชอบมาพากล แต่ด้วยความเป็นคนดี เรามักจะพยายามหาเหตุผลมาเข้าข้างอีกฝ่าย เช่นเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก เขาคงเหนื่อย หรือเราอาจจะคิดมากไปเอง การมองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้ก็เหมือนกับการเปิดประตูต้อนรับปัญหา ผู้คุมเกมมักจะเริ่มจากการทดสอบขอบเขตของคุณเล็กๆน้อยๆก่อน ถ้าคุณไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้ หรือยอมอ่อนข้อให้ เขาก็จะเริ่มล้ำเส้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณก็ตกอยู่ในสถานการณ์ ที่เสียเปรียบหรือถูกควบคุมไปโดยสมบูรณ์ จุดอ่อนข้อที่ หก ความกลัวความขัดแย้ง คนดีจำนวนไม่น้อยไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการเผชิญหน้า ยอมที่จะเสียเปรียบเล็กน้อย หรือยอมกล้ำกลืนฝืนทน ดีกว่าจะต้องมานั่งมีเรื่องมีราวให้เสียบรรยากาศ ผู้คุมเกมรู้จุดนี้ดี พวกเขาจะสร้างสถานการณ์ที่บีบคั้น หรือใช้คำพูดที่ยั่วยุให้คุณรู้สึกอึดอัด จนคุณต้องยอมตามเพื่อตัดปัญหา หรือเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ความกลัวความขัดแย้งนี้เองที่ทำให้ผู้คุมเกมได้ใจ และมองว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมได้ง่าย ไม่กล้าต่อต้าน และจุดอ่อนสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการยึดติดกับความถูกต้องแบบโลกสวย คนดีมักจะเชื่อว่าทุกคนควรเล่นตามกติกา มีความยุติธรรม มีศีลธรรมะ แต่ผู้คุมเกมไม่ได้คิดแบบนั้น เป้าหมายของเขาคือชัยชนะ และผลประโยชน์ส่วนตน เขาไม่สนใจวิธีการ ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด ตราบใดที่มันทำให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการ เขาก็พร้อมจะทำ การที่เรายังยึดติดอยู่กับภาพว่าทุกคนควรจะดีเหมือนเรา จะทำให้เรามองไม่เห็นเล่ห์เหลี่ยม หรือกลอุบายที่เขาวางไว้ คุณอาจจะคาดไม่ถึงว่าคนที่เราไว้ใจ จะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ จนกระทั่งมันสายเกินไป เอาล่ะ ตอนนี้เราน่าจะพอเห็นภาพแล้วว่า จุดอ่อนของคนดีที่ผู้คุมเกมมักใช้เป็นเครื่องมือมีอะไรบ้าง การตระหนักรู้ถึงจุดอ่อนเหล่านี้ คือก้าวแรกที่สำคัญมาก ในการป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของใคร แล้วเราจะรับมือกับผู้คุมเกมเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเรารู้จุดอ่อนของตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือการเรียนรู้กลยุทธ์ของพวกเขา เพื่อที่จะได้ไม่หลงกล หรือตกเป็นเครื่องมือของใครอีก ผู้คุมเกมไม่ได้มีเวทมนต์อะไรหรอก เขาแค่รู้กฎบางอย่างที่เราไม่รู้หรือมองข้ามไป กฎจากเงามืดที่คนดีๆอย่างเราคาดไม่ถึง ลองมาดูกลยุทธ์แรกที่ผู้คุมเกมชอบใช้กัน นั่นคือการจงซ่อนดาบในรอยยิ้ม จงซ่อนเจตนาที่แท้จริงของคุณเอาไว้ ผู้คุมเกมจะไม่เปิดเผยความต้องการ หรือแผนการที่แท้จริงของเขาออกมาง่ายๆ เขาจะสวมหน้ากากของความเป็นมิตร ความหวังดี หรือความเห็นอกเห็นใจ ในขณะที่ลับหลังอาจกำลังวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากเราอยู่ สังเกตดูคนที่ดูดีเกินจริง หรือหวานกับคุณเป็นพิเศษ ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ ให้ดูที่การกระทำของเขาเป็นหลัก ว่ามันสอดคล้องกับคำพูดหวานหูเหล่านั้นไหม กลยุทธ์ต่อมาที่ร้ายกาจไม่แพ้กัน คือการล้วงคองูเห่า สวมหน้ากากเพื่อนตาย จงทำตัวเป็นเพื่อนแต่ทำงานอย่างสายลับ ผู้คุมเกมบางคนจะเข้ามาในชีวิตคุณในฐานะเพื่อนสนิทที่แสนดี คนที่คอยรับฟังทุกเรื่องให้คำปรึกษาทุกอย่าง เหมือนจะหวังดีกับคุณที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็กำลังเก็บข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็ง จุดอ่อน ความลับ หรือแม้แต่ความฝัน เพื่อรอจังหวะที่จะใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง วิธีสังเกตคนประเภทนี้คือ พวกเขามักจะฟังเก่งมาก แต่จะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองในเชิงลึกเลย เหมือนมีกำแพงบางอย่างกั้นเอาไว้เสมอ นอกจากการใช้กฎแห่งอำนาจแล้ว ผู้คุมเกมยังมีไม้ตาย ในการปั่นหัวคนดีๆ อย่างเราด้วยเทคนิคทางจิตวิทยาอีกด้วย เทคนิคยอดฮิตที่มักจะพบเจอคือการปั่นหัว หรือที่เรียกว่า แก๊สไลท์ติ้ง คือการพูดจนเราเริ่มสงสัยในสติของตัวเอง เช่นเมื่อคุณจับได้ว่าเขาทำอะไรผิดพลาด หรือพูดอะไรไม่ถูกต้อง เขาอาจจะพูดว่าคุณคิดมากไปเองหรือเปล่า ฉันไม่เคยพูดแบบนั้น คุณจำผิดแล้วล่ะ และนานวันเข้า คุณจะเริ่มสงสัยในการรับรู้และความทรงจำของตัวเอง เริ่มไม่มั่นใจในความคิดของตัวเอง และตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาได้ง่ายขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งคือการใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือ คือการพูดให้คุณรู้สึกแย่จนต้องยอมทำตาม ผู้คุมเกมจะพยายามทำให้คุณรู้สึกผิด เพื่อให้คุณยอมทำตามความต้องการของเขา เช่นถ้าคุณไม่ช่วยฉัน ฉันคงแย่แน่ๆเลย หรือเสียแรงที่ฉันหวังดีกับคุณ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ คนดีๆอย่างเรา เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็มักจะใจอ่อน ยอมทำตามเพราะความสงสารหรือความรู้สึกผิดที่ถูกสร้างขึ้น แล้วเราจะพลิกเกมได้อย่างไร จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้อย่างไร สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือการปรับวิธีคิดและมุมมองของเรา การรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องระแวงคนทั้งโลก หรือกลายเป็นคนไม่ดีตามเขาไป แต่มันหมายถึงการที่เราฉลาดเลือก ที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆ เกราะป้องกันชิ้นแรกคือการสร้างขอบเขตที่พอดีให้ตัวเอง หรือเหมือนการล้อมรั้วให้พื้นที่หัวใจของเรา นั่นเอง หัดที่จะพูดคำว่าไม่หรือไม่สะดวกในสถานการณ์ที่คุณไม่โอเค พูดด้วยความสุภาพแต่หนักแน่น ไม่ต้องรู้สึกผิด จำไว้ว่าเวลาและพลังงานของเรามีคุณค่า ไม่ใช่ของสาธารณะที่ใครจะมาเบียดเบียนก็ได้ กำหนดให้ชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่เรารับได้ และอะไรคือสิ่งที่เรารับไม่ได้ และสื่อสารมันออกไปเมื่อจำเป็น เกราะป้องกันชิ้นที่สองคือการเป็นนักสังเกตการณ์ไม่ใช่นักแสดง ฝึกที่จะสังเกตคนรอบข้าง สังเกตคำพูด ท่าทาง และการกระทำของพวกเขา ฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด ดูในสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เห็น บางครั้งภาษากาย หรือความไม่สอดคล้องกันเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถบอกอะไรเราได้มากกว่าคำพูดสวยหรูเสียอีก เกราะป้องกันชิ้นที่สามจงเชื่อลางสังหรณ์ครั้งแรกเสมอ สัญชาตญาณของเรามักจะแม่นยำกว่าที่เราคิด ถ้ามีอะไรบางอย่างในตัวใครสักคน หรือสถานการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกเอะ หรือไม่สบายใจ อย่าเพิกเฉยต่อความรู้สึกนั้น หยุดคิดวิเคราะห์และหาข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เกราะป้องกันชิ้นที่สี่จงแจกจ่ายความดีของเราแบบฉบับพิเศษ มีจำนวนจำกัด คือความดีของเราก็เหมือนของมีคุณค่า ไม่ได้มีไว้แจกทุกคน ความใจดีและความปรารถนาดีของเราเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อย่าโปรยมันไปทั่วกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า หรือจ้องจะเอาเปรียบเรา เรียนรู้ที่จะสงวนท่าทีบ้าง โดยเฉพาะกับคนที่เรายังไม่รู้จักดีพอ หรือคนที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย เลือกที่จะใจดีกับคนที่คู่ควร และคนที่ปฏิบัติต่อคุณด้วยความเคารพเช่นกัน และเกราะป้องกันชิ้นสุดท้ายคือการยอมรับความจริงว่า สงครามประสาทมันมีอยู่ทุกที่ การที่เราไม่ยอมรับว่ามีเกม หรือมีคนเล่นเกมอยู่รอบตัว จะทำให้เรากลายเป็นเป้านิ่งที่ง่ายต่อการถูกโจมตี การรู้ทันเกมไม่ได้หมายความว่าเราต้องลงไปเล่นทุกเกม แต่มันทำให้เรามีทางเลือกที่จะเดินเลี่ยง หรือตั้งรับได้อย่างชาญฉลาด เพื่อปกป้องผลประโยชน์และความรู้สึกของตัวเอง เอาละถึงตรงนี้เราน่าจะพอได้ไอเดียและเครื่องมือ ในการรับมือกับผู้คุมเกม และปกป้องตัวเองจากจุดอ่อนที่เคยมีแล้ว หัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันนี้ก็คือ หนึ่ง การตระหนักรู้ถึงจุดอ่อนของความเป็นคนดี เช่นความเกรงใจ การเชื่อคนง่าย หรือการกลัวความขัดแย้ง คือก้าวแรกในการป้องกันตัวเอง สอง ผู้คุมเกมมักใช้กลยุทธ์ที่แยบยล เช่นการซ่อนเจตนา การตีซี้เป็นมิตร หรือเทคนิคทางจิตวิทยาอย่างการปั่นหัว และการใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือ สาม เราสามารถสร้างเกราะป้องกันตัวเองได้ ด้วยการตั้งขอบเขตที่ชัดเจน การเป็นนักสังเกตการณ์ การเชื่อสัญชาตญาณ การเลือกที่จะใจดีให้ถูกคน และการยอมรับว่าเกมมันมีอยู่จริง เราอยากชวนให้คุณลองกลับไปสังเกตคนรอบตัว และสถานการณ์ต่างๆในชีวิต แล้วลองคอมเมนต์สั้นๆใต้คลิปนี้ดู ว่าคุณเคยพบเจอผู้คุมเกม หรือเคยตกเป็นเหยื่อเพราะจุดอ่อนของคนดีบ้างหรือเปล่า แล้วคุณมีวิธีรับมืออย่างไรบ้าง มาแบ่งปันประสบการณ์กัน ขอให้คุณใช้ชีวิตด้วยความดีที่มาพร้อมกับปัญญาและความแข็งแกร่ง สามารถรู้เท่าทันคน ไม่ตกเป็นเหยื่อของใคร และมีความสุขกับชีวิตได้อย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สวัสดีครับ